อบอุ่นครับ อบอุ่นกดเพลงให้แม่ฟังหน่อยครับ กดได้ไหม กดได้ไหมครับ อ่า เก่งมากเลย กดเพลงฟังเองได้แล้วเก่งจังเลยนะครับ อ่านหนังสือด้วยนะครับอ่านหนังสือด้วยนะกดมาอีกรอบนึง กดเร็วๆกดเพลงให้ฟังหน่อยครับเอาวนเปิดเพลงให้แม่ฟังหน่อยครับ อ่า เก่งจัง <laughs> เก่งเก่งเก่งจังหมูอ้วนแม่เก่งจังเลย